สวัสดีค่ะแชทค่ะ
สวัสดีค่ะหมุยค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาสอนวิธีการเปิด Sparkling Wine กันนะคะ
ที่เรามีวันนี้นะคะ Jacobs Creek Moscato Rosé นะคะ สั่งแช่ไวน์และแก้ว และผ้าสะอาดหนึ่งพื้น
ค่ะเรามาถึงขั้นตอนจริงๆในการเปิดเลยกันเลยนะคะ 1. ฉีกฟอยล์ใต้ปากขวด ให้สวยงามเป็นแนวตรงอย่างนี้นะคะ และ
เว้นหน่อยนะคะเว้น
ค่ะ และน้องหมุยดึงฟอยล์ออกมาเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จับปากขวดและทำเอียง 45 องศา เพื่อลดแรงดันภายในขวดที่จะดันตัวก๊อกออกมานะคะ
และที่สำคัญนะคะ เอานิ้วโป้ง ดันจุกก๊อกไว้เหมือนเป็น safety นะคะ เพื่อไม่ให้จุกก๊อกมันหลุดออกมา
และเราควรเล็งไปในทิศทางที่ถูกต้อง ขอบคุณมากค่ะ และขั้นตอนที่ 3 ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆหมุนขวดนะคะซึ่
หมุนกล้อง
งคนทั่วไปจะเข้าใจผิดว่าเราควรหมุนที่จุกคอร์กแต่จริงๆ เราจับจุกคอร์กให้แน่น และหมุนที่ก้นขวด ค่อยๆหมุนค่ะ เป็นเสียงที่สวยงามอย่างนี้นะคะ เป็นวิธีที่ถูกต้องในการเปิดขวดแชม sparkling wine ค่ะ เห็นไหมคะ ตัว Moscato ของเราจะมีพลายฟองที่สวยงาม ละเอียดและค่อยๆหายไปเป็นพลายฟองที่อยู่นาน ซึ่งมีคุณภาพมาก ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะคุณหมุย
ต้องดมก่อนนะคะ หอมค่ะกลิ่นลิ้นจี่เบอร์รี่สีแดง
อร่อย นุ่มนุ่มเลยใช่ไหมคะ ค่ะ นี่เป็นวิธีการเปิด Sparkling Wine แบบง่ายๆนะคะ สุดท้ายนี้ก็
ขอให้ทุกคน enjoy การดื่ม Moscato Rosé ขวดนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ